เมื่อนั้นสัพพโยเจ้าและอรหันตาทั้งหลาย มีปันไปตูน ก็โจกันเตียวหนแอวหา โพดสัตว์โพดกุล จูบาน ไปหอดเมืองราชคานคร พญาเจ้าเปียมปีศาลนางแตนกินเมือง ข้าแด่เจ้าเดือโหบุญใหญ่ คอยได้ยินเขาว่า ราชเจ้าสีทัต แด่แทบพญาพระกฏเกิดเป็นพระเจ้า เสด็จเข้ามาอยู่ที่สุปฏิทัต ราศีสามปีน้อง และลูกดองตั้งหลายมีปันไปตูน โอ้ ใจแต่ก็นี้ ตานเจ้ามีสัจจะ ว่าจา หากมา หาเฮาแต่ กูจัดยืนดีแต่ พระเปียมปีศาจ ออกไปหาเจ้า บอกว่า จัดดีใจแต่แหละเจ้าเฮ้ย สุมหนังกำพัฒนาขอย เพราะ ฉะนั้นข่อยจะขอ ยกเอา สวนใหม่สังคำ อันห้องว่าเวลุวนานั่น ถายตานขอย ขอสัพพญูเจ้าจงหับเอาตึก ในเมืองราชคหานครนั้น ยังมีสองสหายกัน ชื่อว่าโกลิตาและอุปาติสะ สองสหายกันมีใจใครเห็นธรรม จึงป้ากันแอวหาเสียคู่สอน โกบอกมีไผอันจักมาเป็นคู่สลา เขาสองก็ จึงโจการว่า เฮาสองก็ แจกแยกกันไปก็ดีกา กันไผและ ปบหานใส่สลาคู่ดี ก้อยมาห้องหากันเนอ อุปาติสะ ได้ไปปบหัน เจ้าอัสสจิ เจ้าผู้มีเป็ดสะดีเหลือเปิน อุปาติสะ มีปิติโสมนัสสะ กาบโดยอิริยาบถของตาน มานอาจจักเว้นเสียคู่ดี จึงยกมือไหวสาว่า ข้าแด่เจ้าเอ้ย คู่สอนเจ้าเป็นพยา คู่สอนกูเป็นพระพุทธเจ้าโคตมะเออ เป็นเจอจัดสักยาบง ดีแหละ ข่อยสักคอเจ้า ป้าข่อยไปหาพระพุทธเจ้าพอง ข่อยจักไปห้อง ก่อเสียวดีอ่านจือกอลิตะ ข่อยตั้งสองจะขอเป็นลูกศิษย์สัพพัญญูเจ้า อัสสจิได้ไปไหว้สาถึงพระเจ้าว่า ข้าแด่พระกวา ข่อยได้ป้าเอาอุปติสาและกอลิตะเข้ามาไหว้พระเจ้าบัดเดี๋ยวนี้แล สองสหายการบอกว่าข้าแด่พระกวา ข่อยตั้งสอง จะขอบวชเป็นสาวกะข่อยแล เมื่อเดือนสามคืนได้15 ค่ำ สัพพัญญูเจ้า ได้บวชบานอุบาติสะ สายนามชื่อว่าเจ้าสารีบุตรเถร เป็นสาวกะฝ่ายขวา ได้บวชบานโกลิตะ สายนามชื่อว่าเจ้าโมคคัลลานเถรเป็นสาวกะฝ่ายซ้าย ต่างหือเจ้าตั้งสองเป็นเก่าแก่สังฆะเจ้าตั้งหลาย ยามนั้น พญาเจ้าสุโธทนะ ตนเป็นปอ ได้ยินข่าว ก็ได้สูงก้นไปนิมนต์เอาเจ้าตนลูก ปอกเขาสู่มาเมือง ใจกาไล่ก่อไล่กูนก็หักหายไปหายไปถึงเสก เมาหันก่อในปอกมาขึ้น กูจัดยืนอยากใจ เลือใจเตะ เหตุสันใดจากนี้หา คอยพระบาทเดโฮ คอยได้ยินเขาว่ากุนใจตั้งหลาย เขาไปบวชเป็นพระภิกขุสามเฮิน การเป็นสนิแต่ จักได้ขอยื่นดีกับโดยอามัดลงไปนิมนต์ตามโตกดีกา การอย่างว่าเบาได้ลูกกูปอกมานี่เบาจู้เนอ อามัดลงโก ไปหาพระเจ้า การถึงแล้ว ได้ฟังธรรมเทศนา กูขอบวชเป็นพระภิกขุเหมือนเปิ้นตั้งหลายนั่นแหละแต่ว่า เจ้าเบาลุงเริ่มขอกำสั่งเด้อโห ถึงเมื่อเวลาดีเจ้าก็เล่าไหวสาสัพพัญญูเจ้าว่า ข้าแด่พระสัพพัญญูเจ้า ข่อยขอสัพพัญญูเจ้าเสด็จปอกมือ โพดเมตตาปอเจ้าสุโธทนา และเจือจัดวงศา ยามนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงว่า ดีแลเจ้าเฮย ก้อยไปบอกถึงปอปิตาและแม่มาดา ว่าลูกเจ้า และสาวกาตั้งหลาย มีอยู่ 20,000 ตน จักเสด็จปอกเข้าสู่ห้าเมือง ยามนั้นอามาตย์หลวง โตบทเปลี่ยนตูนั่น ก็ปอกเมื่อสู่เมืองตุน เมื่อบอกว่า พญาเจ้า เฮ้ยเบาหึงสร้างแหละ ลูกเจ้าจากเสด็จเข้ามาเมืองเฮา พญาเจ้าได้เยือนก็มีปิติโสมนัสสะ กาฟอดตบมือ จัดยืนดีใจเตเต ลูกอายเฮ้ย ลูกสักปอกมาหาปอนี่ปอจัดยืนดีจัดสู่เยี่ยมใจเตเต หมู่ทหาร อันฮัดเหรียญเฝ้าประตูเมืองก็ยืนดี โยกมือฟอนอ่อนแอนไปมา ยังมีใจผู้หนึ่ง เลียนเข้ามาบอก พญาเจ้าแถม พญาเจ้าและนางเมืองก็ลูกสักที่นางเลี้ยวออกไป หับตอนลูกเจ้าสัพพัญญู ต่าวคนเมือง อายุแก่นาน เขามีใจมานะสหาว เมาใครหน่อมนบผู้อันวาสาอายุหน่อยเลือกเขา ยามนั้นพระเจ้าจริง แสดงระที คือเขาหัน พระเจ้าสยองขืนอากาศกังหาว ปล่อยฝนตกลงมาฝ่ายหนึ่งเป็นน้ำ ฝ่ายหนึ่งเป็นไฟ ตกใส่โหไผ่ก็เมาเปอะเมาย่ำ เขาได้หันเป็นอ่าน ก็เป็นอันเงินอาสจันเตะ เขาได้หันก็อดอยู่เมาได้ จึงได้ยกมือไหวสาสัพพัญญูเจ้านั่นแหละ ถึงเมื่อกลางในเจ้ามา เจ้าก็ปาเอาสวกาตั้งหลาย มี 20,000 ตนเป็นปาริวาน เดียวแอวหากลุ่มเขา พญาเจ้าปิดตาได้หันแมน กบเปลี่ยนอ่าน ใจเบาดีกำแล้ว เจ้าบอกว่าเปลี่ยนสังลูกอาย ขึ้นมาอย่าสเลหนาตาปอ มันนี้ ลูกปอนี่เบาใจเจอตัดแอวหาตันดอย ลูกอายแอวหากุมเขามันนี้ ปอไอหนาไพ่เบิงตั้งหลาย สัพปัญโญเจ้าบอกว่าการกุมเขานี่ปอเฮยมันเป็นการดี ได้โผดพีโผดคุณคือได้ผลตุก มันเป็นเหตุกองของสัพปัญโญเจ้า มาแต่ก่อน ดีแหละ กันเป็นเสือนันเตะ ขอเนมนเข้าไปในราชวัง ไปผ่อต้องนางยโสธรา